หลบหน่อยแม่จะเดินใหม่ดาวิกาลุคนี้จึ้งมาก ควันหลงงาน Nine Entertain Award ปี 2025 สาวใหม่ดาวิกาเป็นหนึ่งในนางเอกสาวที่ได้ควงลูกสาวในค่ายทั้งสองคนอย่างน้องเมเปิลและน้องแป้งจีไปร่วมเดินพรมม่วงออร่าจับทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะค่ะ
เธอน่ารักเกินไปมั้งน่ารักเกินปุยมุย
แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าสาวใหม่ดาวิกานั้นเฉิดฉายอย่างมากเดินเข้ามาในงานเล่นเอาหลายคนนั้นเหลียวหลังกับความสวยของเธอชุดส่งหน้าส่งผมส่งหุ่นก็ปังแบบสุดๆโดยสาวใหม่ดาวิกามาด้วยลุคของโจลี่โพลีเคาเจอร์เดรสเพียวบางโปร่งแสงและประดับความหรูหราสะท้อนให้เห็นถึงออร่าอันอ่อนช้อยงดงามการตัดเย็บลวดลายและไข่มุกรวมไปถึงคริสตัลอย่างประณีตงดงามราวกับต้องมนเลยทีเดียวละค่ะ ต้องบอกเลยว่าใหม่ดาวิกาเป็นผู้หญิงที่มีสัดส่วนที่ดีมากๆด้วยความสูง 175 เซนติเมตรและความผอมบางของเธอทำให้มีทรวดทรงองค์เอวที่น่ามองเวลาแต่งชุดราตรีไม่ว่าจะไปงานไหนก็สวยงดงามแบบสุดๆอย่างล่าสุดในเทศกาลหนังเมืองคานครั้งที่ 78 ที่ผ่านมาเธอก็ได้ไปเฉิดฉายด้วยชุดลูกไม้สีเขียวจากกุชชี่สวยแซ่บมากๆ ซึ่งชุดนี้ถูกตัดขึ้นอย่างพิเศษเพื่อสาวใหม่โดยเฉพาะไม่ได้อยู่ในคอลเลกชันไหนของกุชชี่สาวใหม่ดาวิกาเผยว่าเธอเห็นแล้วชอบชุดนี้มากๆอีกด้วย แถมการไปเมืองคานครั้งนี้ก็ไม่ได้ไปแบบเปล่าๆเธอยังสามารถพาหนังไทยไปคว้ารางวัลมาได้กับเรื่อง A Youthful Ghost ผีใช้ได้ค่ะของสุดยอดผู้กำกับอุยรัชภูมิที่สามารถทำให้หนังไทยเรื่องนี้เป็นที่ยอมรับจากนักวิจารณ์วงการหนังต่างประเทศถึงขนาดที่สาวใหม่เองน้ำตาร่วงเลยทีเดียว
สวยงามมาก
ซึ่งสาวใหม่ก็ยังได้ออกมาเปิดใจว่าเมื่อ 10 ปีก่อนเจ้าตัวเคยโดนดูถูกว่าไปเมืองคานขายไอติมจนกลายเป็นปมเล็กๆในใจของเธอมาตลอดแต่วันนี้เหมือนได้ปลดล็อกพร้อมกล่าวว่าเคยมีคนให้จ้างไปเดินเมืองคานแต่เธอก็ปฏิเสธว่าจะไม่ไปถ้าไม่มีหนังไปตอนที่หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะฉายจบลงไปคนยืนปรบมือ 7 นาทีทำให้เธอนั้นร้องไห้ตั้งแต่ 3 นาทีแรกด้วยความปลาบปลื้มใจดีใจที่เราได้รับการยอมรับจากนักวิจารณ์ในวงการหนังต่างประเทศนั่นเอง
หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก 2,000 เรื่องค่ะ
เรียกได้ว่าสวยเก่งแบบสุดๆแม้จะผ่านมาแล้ว 10 กว่าปีแต่สิ่งที่เจ้าตัวตั้งใจไว้ก็สมหวังเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยจริงๆล่ะค่ะส่วนคนไทยจะมีโอกาสได้รับชมหรือไม่สาวใหม่เผยว่าตอนนี้ก็เดินสายประกวดในหลายๆที่แต่เดี๋ยวจะกลับมาที่ไทยอย่างแน่นอนแต่จะเป็นตอนไหนนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละค่ะ